เท่มากในชุดนักบินนะคะไม้
ไปที่อีกหนึ่งละครนะครับ
ค่ะ
The Sixth Sense ซีซั่นที่ 2 ของค่ายชลลัมพีนะครับโดยแม่หนูสูงสุดานะครับตอนนี้ก็เรียกว่าเร่งถ่ายทำกันเต็มที่นะครับฉากที่จะให้ชมในวันนี้นะครับเมื่อวานนี้ถ่ายทำไปแล้วครับเป็นฉากใหญ่ที่จ๊ะจ๋าพิมรตานะครับพาเหล่าบรรดาหมู่เพื่อนแฟนคลับนะครับ
ค่ะ
ไปช่วยกันปาทั้งไข่ทั้งขนมหวานนี่นะครับใส่นางเอกของเราครับคือน้องแคทตะลินยาครับเรียกว่าน้องแคทงานนี้ไม่ต้องมีเทคแล้วมั้งฮะ
ค่ะ
ไปชมภาพครับ
เดินหน้าถ่ายทำได้กว่า 60%แล้วสำหรับละครฟอร์มเจ๋งอีกหนึ่งเรื่องจากค่ายชลลัมพี The Sixth Sense สื่อรักสัมผัสหัวใจซีซั่น 2 โดยเมื่อวานนี้ผู้จัดแม่หนูสวงสุดาก็ยกกองไปปักหลักถ่ายทำอีกหนึ่งฉากใหญ่ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพย่านรังสิตกับฉากการถ่ายโฆษณาของซุปเปอร์สตาร์เกาหลีปาร์คจุนจีหนุ่มฟิล์มรัฐภูมิ โดยมีนางเอกกรรำพาหรือแคทตลินยา หอบขนมไปหวังรอพบตามประสาแฟนคลับตัวจริง แต่ถูกขัดขวางโดยเป้ยนางเอกดังในเรื่องที่รับบทโดยสาวจ๊ะจ๋าพริมรตา ซึ่งแท้จริงแล้วร้ายสุดขั้วถึงขนาดรวมพลแฟนคลับปาร์คจุนจีตะลุมบอลนางเอกปาทั้งไข่ขนมหวานขนมจีนฝาหม้อและอีกมากมาย เพียงเพราะหมั่นไส้คิดว่ากรรำพาได้เป็นแฟนกับปาร์คจุนจีแล้ว ฉากนี้สาวแคททุ่มสุดตัว ออกปากเป็นฉากที่เละและยากที่สุดตั้งแต่เล่นมา เพราะนอกจากจะต้องเป็นนางเอกรวมมิตรขนมหวานไข่ดิบแล้ว ยังต้องดราม่าร้องไห้อีกด้วยครับ
โดนหลายอย่างมาก
เดี๋ยวก่อน
เราโดนไข่เลย
กินปากหรือกินไข่ ถ้าถามว่าเหม็นไหมตอบเลยว่าเหม็นมากเหม็นมากครับ
คือหนูผ่านจุดนั้นมาแล้วหนูไม่เหม็นแล้วไงก็เจ็บบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องมีร้องไห้ด้วยตอนท้าย
คือไข่จริงอะไม่เจ็บแต่มันจะเจ็บตรงไข่ปลอมอะล่ะมันเหมือนลูกปิงปองอะโดนทีแล้วแบบเด้งกลับอะไรอย่างงี้
นี่เป็นครั้งแรกปะ
แต่ตอนนี้จะบอกว่าหน้าตึงมากนะคะ
นี่เป็นครั้งแรกหรือเปล่าคะที่โดนรุนแรงขนาดนี้
หนักที่สุดใน Sixth Sense แล้วล่ะค่ะว่า
เบื้องหลังเรานี่ทุ่มเทกันมากๆหนูโหยทั้งหัวหางทุกอย่างเต็มไปหมด ส่วนถ้าใครที่ดูแล้วเนี่ยอย่าเอาไข่มาปาเป้ยนะคะ <laughs> มันเป็นบทบาทนะคะ
ไม่ต้องห่วงครับชาวบ้านเขาเตรียมทุเรียนรออยู่แล้ว
และนอกจากฉากนี้แล้วแม่หนูสวงสุดายังบอกอีกว่า The Sixth Sense สื่อรักสัมผัสหัวใจซีซั่น 2 นี้ จะยังมีฉากบู๊ใหญ่ๆอีกหลายฉากที่จะต้องเดินหน้าถ่ายทำเพื่อเร่งออกอากาศให้แฟนๆช่อง 3 ได้ชมกันในเร็วๆนี้ครับ ธนภูมิเท้านอกรายงาน
ครับ
น่าเห็นใจนะคะ
แคทก็ผ่านจุดนั้นมาแล้วนะครับ
เลยไม่เหม็นไข่แล้ว <laughs> ค่ะส่วนน้องมายุวดานะคะก็ได้รับการคัดเลือกค่ะให้เป็น Miss Country Girl Thailand คนแรกนะคะเพราะว่าเวทีนี้เพิ่งจัดเป็นครั้งแรกค่ะนอกจากว่าจะรำสวยเพราะว่านำวัฒนธรรมจากชุมชนมาโชว์บนเวทีแล้วนะคะ
ครับ
เสียงร้องของเธอนี่ก็เพราะอีกด้วยนะคะไปติดตามค่ะ
โชว์การแสดงที่สะท้อนเอกลักษณ์วัฒนธรรมของชุมชนจนชนะใจกรรมการและผลโหวตจากผู้ชมทั่วประเทศคว้าตำแหน่ง Miss Country Girl Thailand คนแรกของประเทศไทย พร้อมเงินรางวัล 1 ล้านบาทสำหรับน้องมายยุวดาโอรานกิจสาวใต้ในตาคมวัย 22 ปี จากตำบลเขาแก้วอำเภอลานสกาจังหวัดนครศรีธรรมราช ที่เพิ่งจบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตซึ่งหนุ่มแจ็คแฟนฉันได้ล่องใต้ไปสรรหาทูตสาวที่มีจิตสำนึกรักบ้านเกิดคนนี้ถึงหน้าบ้านค่ะ
ก็ไปเจอน้องนะครับที่ในบ้านครับผมน้องกำลังร้อยมาลัยอยู่ขายมาลัยตรงสี่แยกใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะที่บ้านรับทำอะไรค่ะรับทำดอกไม้สดค่ะ
อ๋อไม่ใช่ อ๋อ ใช่ครับผมขายดอกไม้สดครับ แล้วก็ ผมว่าเด็กคนนี้อนาคตไกลครับเพราะว่าเขาเป็นคนที่กล้าแสดงออกครับผม
ค่ะตื่นเต้นมากนะคะแล้วพอได้รับว่าคือตัวเองได้เป็น Miss Country Girl คนแรกในประเทศไทยวันนี้ไมค์ก็ดีใจมากเลยค่ะแล้วก็จะทำหน้าที่ตรงนี้ค่ะให้ดีที่สุดเลยค่ะ
ผมมั่นใจว่าน้องเขาเป็นคนที่แบบชอบทางด้านการแสดงอยู่แล้ว แล้วก็เป็นคนที่แบบมีความสามารถ ผมว่าผู้จัดหลาย ๆ คนที่ดูอยู่นะฮะก็คงแบบอยากจะเอาน้องเขาไปเล่นแน่ๆนอนนะครับผมเขาเป็นคนร้องเพลงเพราะเดี๋ยวร้องสด ๆ ให้พี่เขาฟังหน่อยนิดนึงนิดนึงอ่ะ
เศร้าตายไม่หวานหรอกพี่ เศร้าตายไม่หวานหรอกพี่แถมยังใจดี ใจดีจังหู
หลังจากนี้น้องไมค์ก็ตั้งใจจะนำเงินรางวัล 1 ล้านบาท แบ่งหนึ่งส่วนไปใช้ในการอนุรักษ์ศิลปะท้องถิ่นของภาคใต้ กลุ่มเยาวชนรักบ้านเกิด ตามความตั้งใจค่ะ โสภิดาสุขันโทรายงาน
หน้าหวานนะคะตาคมเสียงเพราะอยู่อำเภอลานสกา
อืม อืม
อากาศดีที่สุดในเมืองไทยนะคะ
บ้านเดียวจังหวัดเดียวกับพี่แหม่มเลยนะ
ค่ะสวยเหมือนกันเลยค่ะ
<laughs> ผมไม่ขัดนะฮะผมไปข่าวต่อไปนะครับ
ไปดิ
ใครที่เป็นแฟนของคุณหมิวลลิตานะครับนอกจากจะให้กำลังใจพี่หมิวได้ในละครเรื่องแค้นเสน่หานะครับคืนนี้ก็จะมีด้วยนะครับยังให้กำลังใจเธอได้อีกใน